วันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ สถานศึกษา มัสยิด และแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอสุขสำราญ ตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้จัดโครงการหลักสูตรจิตอาสา อบรมให้กับบุคลากรและนักศึกษา ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีเพื่อพัฒนาตนเอง ชุมชนและสังคม นักศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นพลังอันสำคัญในการที่จะช่วยกัน ขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใย และทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ จึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ สถานศึกษา มัสยิด และแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอสุขสำราญ ในวันที่ 21 มิถุนายน 2567 มีกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจและบทบาทหน้าที่ของการเป็นจิตอาสา ประเภทจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆ ได้แก่ สถานศึกษา สถานที่สาธารณะ สถานที่ท่องเที่ยว โดยช่วยกันเก็บขยะ ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้เกิดความร่มรื่นและสวยงามมีความปลอดภัย เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ จากการทำงานร่วมกันและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ผลการดำเนินงานมีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 120 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักศึกษาที่เข้าร่วมมีความตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการเป็นจิตอาสา มีจิตสาธารณะ เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน และสังคมต่อไป
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส